扎土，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 扎土。 Satu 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 Satu

ฮา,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 าวลีวหาปุลาปลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิตโตตินังเปตานังอุปการกติอิตตังปิตัง,ต,งตุมหังคิปะเมวะจะมีเจ,จตูสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนรโสยถา,ามณิโชติราโสยถา สัพพิทิวะวิวันชาตุสัาวาลวะโกวินาสตุมาเตะภวันวันตาลาโยสุขีจิกายุโกภวะหะภีวะธนศิลิสนิจังวุฒาปัจจายน ตาลัวธรรมาวัตทันติอายุวันสุขังพาะลรง่างนโยมที่ทำบุญกระทำว่าถ้าสุงมก็ขอท่านมีสุขภาพแข็งแรงนโยมนะปัถนาพระนิพพาในชาติปัจจุบันก็สมความปัถนาทุกอย่างนโยมนะ